สวัสดีครับเพื่อนๆชาว One Piece แล้วก็ Pirate Sea of Storm นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครแฟรงกี้นะ อ่าแฟรงกี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เน้นการโจมตีเดี่ยวล้วนๆเลยนะครับ เราก็จะเล็งไปที่ตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุดของฝั่งตรงข้ามด้วย เรียกได้ว่าเป็นตัวเก็บ ตัว damage ของฝั่งตรงข้าม ที่ดีมากเลย แต่ว่า อาจจะยังไม่อาจจะไม่ค่อยได้เจอใน arena นะ ผมก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ เขาไม่ค่อยนิยมเล่นกันเท่าไหร่นะครับ แต่แต่โดนใน Impel Down ครับ <laughs> โดน Impel Down บ่อยมากเลยแฟรงกี้เนี่ย แล้วมันก็จะมาตีตัว damage ผมแบบ ตัว damage ผมไม่ได้เล่นเลย คือโดนแฟรงกี้มันเก็บตลอดเลย ผมว่ามันมันน่ารำคาญกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูมาดูกันว่าแฟรงกี้เป็นยังไงบ้างนะครับ มันดูกันที่ ห้า ดาวก่อน skill level หนึ่งนะครับแฟรงกี้เนี่ยเป็น fighter นะ ก็จะ เน้นไป การโจมตี crit rate crit damage นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันทีละ skill นะ skill หนึ่งครับ โจมตีเป้าหมาย อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีอ่าเป็นกายภาพนะครับ ใส่เป้าหมายที่มีพลังโจมตีสูงสุดของฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็คือเอาไว้เก็บ เอาไว้เก็บตัวที่ตัว damage ฝั่งตรงข้ามมาแหละ แล้วก็จะมี โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะใส่ debuff เป็นใบให้ให้กับฝั่งตรงข้ามนะครับ ซึ่ง debuff เป็นใบเนี่ยจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ skill active ใช้ active skill ไม่ได้ active skill ก็หมายถึง skill หนึ่งกับ skill สามนี่แหละ เป็น active skill นะครับ ใช้ไม่ได้นะ แจ่มไหม อืมทำ คือถ้าตีแล้วไม่ตายเนี่ย ฝั่งตรงข้ามก็ติดใบอีก ออก skill ไม่ได้นะ เหมือนเป็นการปิดผนึกตัว damage ของฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ มี cooldown แค่สอง turn ด้วยนะ ใช้ได้บ่อยใช้ได้เร็วนะครับ ต่อมา skill สองนะครับ โจมตี สิบห้า เลือด ห้า นี่ถือว่าไม่เยอะนะ ถือว่าให้มาน้อยอยู่นะครับ ต่อมา skill สามนะครับ โจมตี อ่า เป็น สองร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ damage กายภาพนะครับ ใส่ อ่า ใส่ศัตรูแถวหน้า หนึ่ง ตัวนะครับ อันนี้ไม่ได้ล็อกเป้าตัวที่ โจมตีแรงสุดของฝั่งตรงข้ามนะครับ อันนี้จะโจมตีไปที่แถวหน้า หนึ่ง ตัวแบบสุ่มนะครับ โดยที่ ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดสถานะเลือดไหลอยู่ อ่า crit rate ของเราเนี่ยนะครับจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเยอะมากนะ อันนี้เหมือนอุซบเลย จริงๆไอ้ทีมหมวกฟางเนี่ย มาเป็นทีมเดียวกันเลยก็คือทีมเลือดไหลนะครับ ทุกตัวในทีมหมวกฟางเนี่ย support อ่า support ให้ศัตรูเนี่ยติด debuff เลือดไหลทุกตัวเลยนะครับ ลูฟี่โซโล นามิ อุซบ แฟรงกี้ โรบิน นะครับ ทุกตัวสามารถปั้นทีม ปั้นเป็นทีมหมวกฟางได้เลยนะครับ ทุกตัวเนี่ย อ่า support กันและกันในเรื่องทำให้ศัตรูเนี่ยติดเลือดไหลนะครับ อ่า ผมว่าใช้ได้ดี skill นี้มี cooldown สี่ turn นะครับ ต่อมา skill สี่นะครับ damage ที่ทำต่อ อ่า ตัวละครฝั่งตรงข้ามที่เป็น support เนี่ย จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็เอาไว้เก็บ support ได้ด้วยนะครับ โอเค ก็อาจจะดูขัดกันกับ skill หนึ่งหน่อยนะ skill หนึ่งมันจะเน้นไป เน้นไปที่ตัวที่ attack เยอะสุด ซึ่งปกติก็ไม่น่าจะใช่ support อ่ะ เออ มันก็ควรจะเป็น damage นะ คิดว่านะ อืม ส่วน skill สี่นี่ก็ตี support แรงขึ้นนะครับ อืม โอเค เรามาดูกันที่ดาวม่วงกันก่อนนะครับ skill level สองเป็นยังไงกันบ้าง skill หนึ่งครับ โจมตีเป็นกายภาพ สองร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุด แล้วก็จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการติดใบ้นะครับ cooldown สอง turn เหมือนเดิม ก็ถือว่าแรงนะ สองร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ damage สองร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ cooldown มันสอง turn อ่ะ ผมว่ามันแรงนะครับ อืม skill สองครับ โจมตี ยี่สิบห้า เลือด สิบ อ่า skill สาม ทำ damage สองร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นกายภาพใส่ศัตรูที่อยู่หน้าสุดนะครับ แบบสุ่ม crit rate เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูที่ติดเลือดไหลอยู่ อันนี้เหมือนเดิมนะ ต่อมา skill สี่นะครับ damage ที่ทำต่อศัตรูประเภท support แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เรามาดูดาวส้มกันนะครับ ดาวส้ม skill level สามเป็นยังไงกันบ้าง โจมตีเป้าหมายที่พลังโจมตีสูงสุด สองร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็น damage กายภาพ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการใส่ อ่า ใบ้ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับ โอ้ skill นี้นี่ผมโดนมาหนักมากครับจาก Impel Down <laughs> โดนไปทีนี่ตัว damage ผมนี่ปิวเลยอ่ะ อืม ต่อมา skill สองนะครับ โจมตี สามสิบห้า เลือด สิบห้า crit damage สิบ อ่า เอ๊ะ อันนี้เป็นตัวแรกหรือเปล่านะ ที่ผมเห็น passive skill สองได้เป็น crit damage ใช่ไหม ผมไม่เคย ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้เป็นตัวแรกเลยนะ ที่ crit damage สิบ ที่ผมเคยเห็นมานะ โอ้ ก็ ก็โอเคนะเนี่ย ต่อมา skill สามนะครับ ทำ damage สามร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นกายภาพใส่ศัตรูแถวหน้าเหมือนเดิม หนึ่งตัว crit rate เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ crit damage เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย โอ้ ได้ crit damage ด้วยนะ ต่อศัตรูที่ติดเลือดไหลอยู่นะครับ โอ้ แรง แรงนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามติดเลือดไหลอยู่เนี่ย โอกาสติด cri ของเราจะสูงมากนะครับ แล้วแถม crit damage เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อืม เป็นตัวตีเป้าเดี่ยวที่ดีมากแต่ต้องเล่นกับทีมเลือดไหลนะครับ นี่คือข้อจำกัดอย่างหนึ่งเนาะ ต่อมา skill สี่นะครับ damage ที่ทำต่อศัตรูประเภท support แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ โอเคครับ แจ่มอยู่ โอเค โดยภาพรวมเนี่ย แฟรงกี้ก็เป็นตัวโจมตีเดี่ยวนะครับ โดยที่จะเน้นไปที่ อ่า ศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดของฝั่งตรงข้ามนะครับ จาก skill หนึ่งนะ อ่า เน้นไป เน้น เน้นตัดตัว damage ของตรงข้ามนะครับ โดยที่สามารถ โดยที่มี อ่า โดยที่จะแถม debuff เล็กๆน้อยๆให้ด้วย เช่นการติดใบ อ่า ถือว่าดีนะครับ เป็นการปิดผนึกตัว damage ฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างดีนะครับ แถมยังมี skill สามที่โอกาสติด cri สูงมาก แล้ว crit damage ก็ให้แถมมาอีกนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าต้องเล่นกับทีมเลือดไหลเท่านั้นนะครับ ซึ่งไอทีมเลือดไหลก็ไอพวกหมวกฟางนี่แหละเลือดไหลทั้งนั้นเลยนะครับ เล่นเล่นกับทีมหมวกฟางได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ยังมีแถม skill สี่มา ซึ่งก็คือทำ damage ต่อ support ได้แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า โอเค ภาพรวมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นแฟรงกี้ให้ดูกันนะครับ โอเค ผมมี อ่า ตอนนี้ผมมีแฟรงกี้ดาวม่วง สี่ดาวอยู่ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไป เดี๋ยวผมจะพาไปอัพให้มันเป็นเลเวล สองร้อยห้า ให้ดูนะครับ อ่า ถ้า นี่มันจะมีนี่อยู่ Fruit Resonance นะครับ ผมสามารถอัพแฟรงกี้ได้เลยเป็น สองร้อยห้า นะ ไป อ่า โอเค แจ่มไหม อ่า ถ้าใครยัง ถ้าใครยังใช้งานตรงนี้ไม่เป็นนะครับ ผมมี ผมมีทำคลิปไว้แล้วนะครับ ว่าตัว Fruit Resonance เนี่ยมันทำงานยังไง มันใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวลอง ลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเอาแฟรงกี้ไปเล่นดู ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อาใส่สมุดก่อนนะ ใส่อะไรดีอะ แฟรงกี้มันตีเป็นกายภาพอะ งั้นก็ ก็นี้แหละ ฮาคิ อันนี้ยังไม่ต้องใส่แล้วกันนะครับ เปลืองนะ <laughs> โอเค เราเอาแฟรงกี้ไปเล่นกัน เล่นอะไรดีอะ เล่นอันนี้ได้ไหม อันนี้วันนี้เล่นไปยังนะ จำไม่ได้ละ แฟรงกี้มาแทนแชงคูแล้วกันนะครับ อ่า แฟรงกี้มาอยู่ตรงนี้แล้วกัน โอเค อ่ะไป ดูว่าเป็นไงกันบ้างนะครับ แฟรงกี้ นะปรับเป็นคูณหนึ่งก่อน อื้อหือ เมื่อไหร่ถึงตาแฟรงกี้ อ่า นี่ อันนี้มันไปล็อกที่อับซาลอมนะครับ แปลว่าอับซาลอมฝั่งตรงข้ามเนี่ย โจมตี เยอะสุดนะครับ แล้วเมื่อกี้ก็ใส่ใบอับซาลอมไปแล้วเนาะ เมื่อกี้ เดี๋ยวรอดู skill สองกัน จะตายก่อนไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน ตูม อือหือ เฮ้ย แรงนะเนี่ย เมื่อกี้อัดสโมก เมื่อกี้อัดสโมกเกอร์ไป สองแสนหก อุ้ย ไม่ธรรมดา อุ้ย แรง แรงอยู่นะครับ แรงอยู่นะ อืม อัด โอ้โห เอ้ย แสนเจ็ด <laughs> อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เก่งอยู่นะครับ เมื่อกี้อัดไปแสนเจ็ดนะ แล้ว cooldown cooldown skill หนึ่ง สอง turn นะเมื่อกี้ โอ้ แปลว่าตัว damage ฝั่งตรงข้ามนี่โดนแบบนี้นี่ ตายได้ง่ายๆเลยนะครับ เฮ้ย ไม่ธรรมดาทุกคน อ๋อ เมื่อกี้ เมื่อกี้มันไปตีอะไรนะ อีวานคอป ก็คือได้ skill สี่เสริมมาด้วย เฮ้ย ไม่ ไม่ธรรมดาเนี่ย ผมว่าโอเคอยู่นะครับ น่าปั้นเลยนะ คือมันล็อกตัว damage แล้วแบบดีมากเลยอะ คือ damage ฝั่งตรงข้ามจะตายง่ายมากนะครับ ถ้าเรามีแฟรงกี้ เพราะว่า cooldown มันแค่สอง turn ไง อื้อหือ น่าเนี่ย เห็นเมื่อกี้อูซบ อูซบโดนใบ้ไปนะเมื่อกี้ อืม มี skill สองอีกไหม อยากเห็น อ๋อ ตีธรรมดา บรูค บรูคนี่มันน่ารำคาญนะ มันเกิดบ่อยมากเลย เฮ้ย ผมเพิ่งเห็นฝั่งตรงข้ามเป็นทีมหมวกฟางว่ะ <laughs> เมื่อกี้แฟรงกี้หลอกไปใช้ตัวอะไรไม่ skill อะไรไม่ทันดู อือหือสาม <laughs> หลบได้ <laughs> โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย โชว์ จะโทร จะโชว์ท่านท่านผู้ชมไม่ได้เลยเหรอ มาหลบใส่อีก โอ้ย ไม่ไหวเลย <laughs> อ่า คิวหนึ่งแสนสองนะ เมื่อกี้ อื้อหือ ดีธรรมดาก็ใช่ย่อยนะครับ วินแคนนอน โอเคครับ สำหรับการรีวิวแฟรงกี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อืม ผม ผมถือว่าเป็นตัวที่น่าปั้นนะ เพราะว่า skill หนึ่งเนี่ย สุดยอดเลย สุดยอดเลยผมชอบมาก <laughs> เอามันเอาไว้ล็อกเป้า ล็อกเป้าตัวที่โจมตีแรงสุดอะ เออ เอาไว้เก็บตัว damage ฝั่งตรงข้ามได้ดีมาก อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ปั้นสุดนะ ยังเป็นแค่สีดาวม่วงอยู่ ถ้ามันเป็น ถ้ามันเป็นดาวส้มเนี่ย มันจะโหดกว่านี้เยอะเลยนะครับ แล้วก็เนี่ย ฮาคิ skill ผมก็ยังไม่ได้ใส่นะ ก็ถือว่าแรงมากแล้วนะครับ เมื่อกี้นะ อัดไปทีแสนกว่า สองแสนตลอดเลยนะ อืม โอเค แล้วยิ่งถ้าเล่นกับทีมหมวกฟางหรือทีมที่มี อ่า debuff เลือดไหลเนี่ย มันจะโหดกว่านี้เยอะเลยนะครับ อ่า ผมถือว่าเป็นตัวน่าปั้นตัวหนึ่งเลยนะครับผม ถ้าใคร ใครชอบแฟรงกี้เนี่ยปั้นได้เลย ไม่ใช่ตัวเกลือนะ ไม่ใช่ตัวเกลือนะครับ บอกเลยตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวที่ดีมาก โจมตีแรงมากนะครับ โอเค สำหรับการรีวิวแฟรงกี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ อ่า ใครชอบก็ลองปั้นดูนะครับ ผมว่าแจ่มอยู่ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ อ่า สวัสดีครับผม ไปละ